สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคุณผู้ชม ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้จะพามา เพาะ ผักค่ะ เราจะลองมาเพาะแบบนี้ดูนะคะ เราจะไม่เอาไป ฝังลงดินแบบไปขุดหลุมแล้วก็เอาลงดินเลย เราจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราจะลองมา เพาะ ใส่ถุง เล็กๆก่อนนะคะ แล้ว ถึงค่อยเอาไปลงดินนะคะ ก็จะทดลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นผลดีไหมนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเราก็มาเอาดินใส่ถุงกันก่อนค่ะ แต่เมล็ดนี่คือว่า เอา ประนอมเอาเขา ไป เพาะ ให้เขาเริ่มงอกนี่นะคะ เอาไปเพาะใน กระดาษทิชชู่ นี่นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ชมก่อนก็ได้ นี่ค่ะ ก็ เราจะเอาเมล็ดเขามา เรียงใส่ไว้ในกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ เอาน้ำใส่พื้นเขานิดหน่อย แล้วก็ เอาทิชชู่ อีกชิ้นหนึ่งมาปิดด้านหน้านะคะ ปิดด้านบนแล้วก็พรมน้ำไว้ ป้านอมไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเนี่ยเขาจะโอเคไหม เพราะว่า เปลือกของเม็ดเขามันหลุดออกมา ไม่รู้ว่าอันที่เปลือกเขาหลุดออกมานี่มันจะ เป็นไหมนะคะ ต้องลองค่ะ มีกี่เม็ดเนี่ย 2 4 6 8 8 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาดินใส่ถุงเอาไว้8ถุงนะคะ เพื่อที่จะได้ฝังเขาลงไป แต่เขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น จะเป็นหรือไม่เป็น อันนี้ยังไม่แน่ใจ ต้องรอชมต่อไปนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายยาวเลยนะคะ ให้ชมกัน ชมเอาดินใส่ถุงกันยาวไปเลยค่ะ เพื่อนๆคงไม่เบื่อนะคะ 2 4 5 ได้5ใบแล้ว ไม่ได้ใส่ถุงมือ เล็บจะพังไหมนี่ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตัดทิ้ง เดี๋ยวก็ ยาวใหม่ นะคะเอาดินใส่ถุงอันที่เป็น อะไรนะเปลือกมะพร้าวที่เขาผสมมาก็เก็บออกไว้ก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวเอาไว้ ทับข้างบนข้างหน้าเขาเพื่อเวลารดน้ำมัน จะได้ ดินไม่ไหลไม่หนีอย่างเงี้ยค่ะดินจะได้ไม่หนี ถุงแรกที่ป้านอมทำป้านอม กระแทกกระแทกให้ดินเขาแน่นนะคะ แต่ ก็มาดูอีกทีนึงแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวเขาจะไม่ขึ้นหรือเปล่าเพราะดินมันแน่นไป ก็เลยไม่กระแทกแล้วแค่ใส่ลงไปให้เต็มถุงก็พอเท่านั้นนะคะ8ถุง ได้แล้วค่ะ8ถุง เราก็จะมาเอา เม็ดลงเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวย้ายกล้องมาทางนี้นิดนึง นี่ค่ะ ตั้งกล้องวางกล้องอยู่ไหม แล้วก็จะ เอาไม้นะคะมา เจาะดินให้เป็น รูที่จะเอาเม็ดลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเม็ดเขา ลาก ยาวแล้วค่ะ ก็ต้องลองดูนะคะว่าเขาจะเป็นไหม ดินน้อยไปหรือเปล่าใส่อีกสักนิดนึง <laughs> หรือว่าจะเยอะไป เดี๋ยวเขาไม่เป็นอีก ก็เอาอันนี้วางไว้สักนิด เวลารดน้ำ จะได้ไม่ ดินไม่กระเด็น ประมาณนี้นะคะแยกไว้ก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอันไหนใส่แล้วอันไหนยังไม่ใส่ นี่ค่ะเม็ดนี้รากยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะเม็ดนี้ อันนี้มีก้อน เอาหลบไปก่อน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เขาน่าจะดันหลบอะไรมาได้ ก็เจอเปลือกมะพร้าวก็เอาออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้นเขาดันขึ้นมาไม่ได้นะ นี่ค่ะ อุ๊ย โดนกล้อง เติมดินสักนิด อุ้ย <laughs> อุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ชมกันเพลินๆไปนะคะ ประนอมจะเอาอะไรมาลดน้ำดีนะที่มันจะไม่ทำให้ ที่มันจะไม่แรงจนเกินไป เพราะว่า ถ้าเอาขันน้ำมาตักมาลดเลยมันก็จะแรงไปหรือเปล่า ป๊อกกี้อันเล็กของประนอมมันก็เสียแล้ว ยังไม่ได้ไปซื้อใหม่ ก็อันนี้ชมไว้เท่านี้ก่อนก็ได้กันนะคะ แต่ก็8 นาทีแล้ว โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวตอนรดน้ำนี่ก็คือว่า เพื่อนๆจะไม่ได้ชมนะคะ <laughs> เดี๋ยวประนอมก็จะค่อยๆลดเอานั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเขางอกขึ้นมาแล้วอะไรยังไงแล้วประนอมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็ชมแค่นำเมล็ดเขาลงฝังนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะคะเพื่อนๆ โอ้ยโดนขากล้องอีกแล้ว ก็ครั้งนี้ก็ชมเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ